สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเราอยู่ในเกม Siren Head นะครับผม อันนี้มัน อันนี้ภาคอะไรวะ เดี๋ยว โอเค สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เราอยู่เกม Siren Head อ่า Silent Forest นะครับ หรือว่าป่าของ Siren Head นะครับ เรามาปรับ มีปรับเสียงไหม ไม่มีเหรอ โอเคอ๋อนี่ เพลงเราเบาๆกันนะเพราะอยากให้เพลงดันมันดังมาก อืม ก็กลางๆ โอเค เล่นเลยนะครับ อันนี้อะไรเล่นต่อ New Game กด Enter เพื่อ skip อ๋อ Tutorial ยู เอ โอ้โห ทำไมมันแหลกจัง เฮ้ยพี่ โอ้ย เจ็บหัวจัง ต้องไป ต้องเลิกดื่มแล้วเนี่ย แต่ผม ผมแหลกมากครับ อืม อ้าว ตัวผมติด ก็นี่ไง move แล้ว move แล้ว ต้องกด skip เหรอ complete โอเค กุญแจฉันอยู่ไหนนะ แจกุลเหรอ อืม กุนเชียง นี่เหรอ นี่คืออะไรนี่ กด F อ๋อ โอเค Camera F to return อะไรวะ โอ้ มัน แต่ว่าแต่คุณเอา เอา เอาแสงกันไหม โอ้ โห ขอกากๆเลย ขอลื่นๆเลย นี่สว่างแล้วเหรอ สว่าง โอ้โห สว่างไงของเองวะเนี่ย ต้องออกจาก pause mode ถึงจะอัปเดต อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวผมลดเสียงไม่ใช่เหรอวะ เกมแม่งกวนแล้ว โอเค คืออันนี้คืออะไรวะเนี่ย <laughs> ดูไม่ออก <laughs> มันมืดจนดูไม่ออก นี่ไปข้างนอก truck key แล้วก็กล้องอ๋อ truck key มีแล้วกุญแจรถ ก็ไม่ใช่ truck key เมื่อกี้ได้กล้องฮะ เดี๋ยวมันแหลกอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว ไอ้ต้นไม้เงี้ยวนี้ไม่เคยโตเลยอ่ะอืมใช่ครับ เอาแล้วทักทักคีผมอยู่ไหน อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อ เราจะเปิดเข้าเปิดออกไอ้ตรงนี้ทำไมนี่ อ้าว คอนโทรลของไวๆกว่านี้ดิ โอ้โหจะมึนหัวเอาอะไรเนี่ยโอ้ดูมันเดินไปเซไปเซมา ไหนครับทักคี ไม่มีอะไรเลยแล้วให้ผมมาทำไมวะเนี่ยโอ้โห แล้วแล้วนี่คือหลังบ้านเหรอหรือหน้าบ้านทำไมมี น่าจะเป็น โอ้โหมันเดินมึนหัวมากครับ เดี๋ยวเข้าไปกัน พี่เดินเนี่ยมึนหัวมาก อ๋อเนี่ยชั้นสอง <laughs> ไม่ใช่เราเรามาจากชั้นนี้ <laughs> เดี๋ยว โอ้อย่าพึ่งโอ้โห จะผ่านไหมในเกมยัง เดินยังไม่ผ่านเลย โอเค นี่แหละ ที่ฉันทิ้งกุญแจไว้โอเค ไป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  มันเอาไม่โยกเลยผมปวดหัวว่ะเดี๋ยว เดี๋ยวปรับภาพปรับอะไรว่าไม่โอ้โห มึน โอเคครับ ถึงเวลาขึ้นรถ บึ้นบึ้นบึ้น บาร์บี้อันนี้คือมันขับแล้วใช่ไหมเนี่ย อ๋ออย่างช้า บึ้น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 ตุ๊ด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  ขับไปตามถนนครับ เฮ้ยโอ้โหค้าง ขนาดขนาดขนาดปรับภาพกากกันเนี่ย ถ้าปรับภาพดีนี่อืมไม่ได้เล่นอ่ะวันเนี้ย เฮ้ย
Welcome to your local radio,
ไอ้เรดิโองี่เง่านี่มัน โอ้ โหฉันต้องซ่อมมันนะเนี่
hosted by me, the Radio Man.
ย
On tonight's show, our headlines will be covering tragedy, satanic bingo, and of course the weather.
ใช่ครับต้องซ่อมด่วน
Firstly, three teenagers have gone missing after the storm last night. They were last seen entering the Silence Forest. No details have yet been confirmed by the police. However, locals are even worse since the forest has an outstanding history of missing person cases that always go unsolved.
อะไรวะ ตำรวจมันเหมือนมี โจรเหมือนมีอะไรสัก อย่างครับ อืม
Our thoughts and prayers go out to their families, and we must warn all members of the public to stay out of the forest.
อื
In other news, it's bingo night and all the
ม ไม่ไม่มีซับหน่อยเหรอเอ้า
are gathered in the village hall for their weekly bingo night.
โอ้โหเสียงเสียงดังจัง อืม เฮ้ยทำไมไฟจะดับ อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะโอ้โหรถทำไมมันถลาย <laughs> อะไรมาสเตเวกต้องตื่นไว้เอาลงง่วงเหรอเอ้า อะไรเนี่ยหลับเหรอ เอ้า มีแอบงีบ เออชน เรียบร้อยเลย เย้ยนี่เงาเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกมแม่งกวนตีนละ อ่ะปรับให้ให้ผมยัง เอานะปรับนะกราฟิกนะ โอ้โหเกมอืมอ่ะ ปรับแม่งลดหมดเลยแล้วกัน เพราะถือว่ากวนโอยเรา อะไรเนี่ยมันต้องมาปรับเรื่อยๆอย่างเนี้ยโอ้โห หนักแล้ว หนักแล้ว นี่อะไรครับ เอาเป็ดขึ้นมันดี มันดีนะปิดหมดแล้วครับรำคาญปิดไฟอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเอ้ยเดี๋ยว ดูภาพหน่อยโอ้ครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมฉันแหลก เอ้ยรถรถฉันไปไหนวะเนี่ย เออรถผมไปไหนโอ้โหค้างเลย ที่นี่คืออะไรวะเนี่ยโอ้โห ล่องเรือ จัดไปครับ <laughs> พายเรือพายเรือ ชิลเลย ทำไมฉันได้กลิ่นเหมือน อะไรสโมกอะควันอะ นี่มันต้องเป็นฝันร้ายแน่ๆ เอาฮึบจำบึบ เฮ้ยอะไรกันวะน่ะไฟไหม้เอาเอาหัวไว้กลับดีเฮ้ย โอ้แย่แล้ว เอา จบจบได้แล้ว <laughs> คืออะไรเนี่ย โอเค เอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย อ๋อฝันร้ายจริงครับโอ้โห ก็ว่าอยู่กลิ่นไฟมงไฟโอ้โหระเบิดตุ้มเป็นโก้คัน เฮ้ยเกือบไปแล้วนะเนี่ย เกือบไปแล้วครับ ไหนมันอย่าบอกว่าทุกครั้งที่โหลดด่านใหม่มันอันแน่ ก็โหลดฉากใหม่ก็ต้องมาปรับใหม่ผมรู้แล้ว อ้าวไม่ได้กินผมหรอก เอ็นนี่อ่ะเดี๋ยวทำไมนี่ยัง นี่มันบั๊กมันบั๊ก โอ้ย เราต้องหาทางออกไปจากป่านี้ให้ได้ เอ้ยตรงนั้นเหมือนมีเสาสัญญาณเอ้ยเรดิโอ ใช่ไหมเนี่ย อันเนี้ย ตามครับตาม ฉันจะไปทางไหนดีเอ้าผมวิ่งมาแล้วเนี่ย เนี่ยตามเสาไป เสาทิศ เอ้ยไม่ใช่ว่าตรงนี้มันอยู่แถวเสาสัญญาณเหรอ นี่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 ปีนได้ไหมปีนได้ไหม ปีนได้ไหม โอ้โห ปีนไม่ได้อันจักรยานใครเนี่ย ทำจักรยานหล่นหาย บางทีฉันจะอาจจะเจอเด็กที่หลงตัวลงอ๋อเด็กเขา อ๋ออย่าบอกว่าในข่าวคือเด็กมัน missing ครับมันหายตัวไป นะไม่มีซับฟังมันรู้เรื่องเลย โอเคโอเคเราตามหาเด็ก อืมนั่นคือสิ่งที่ผมคิดนะครับผม จัดไปพี่ชาย ตามทางไปครับ มีเลือดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เกิดอะไรขึ้นกับเด็กที่น่าสงสารนะเนี่ย รีบไปด้านหน้าดีกว่า เด็กที่น่าสงสารเราต้องรีบไปหาเด็กครับผม ไหนเด็ก เฮ้ยทำไมเลือดมันเลือดตรงไหนวะเนี่ย พี่เห็นเลือดได้ไงผมไม่เห็นเลยเลย นะครับคุณผู้ชม อันนั้นคือสรบเหรออ้าว เอ้า เอาเด็กที่หายไปเหรอเอามาทำอะไรกันตรงนี้ดิ <laughs> สภาพ เป็นโซฟกันหมด มาแหมนอน นอนจิ้มลิ้นกันเลย ไม่น่าถามโดนกินไงล่ะโดนเด็กซ์ มันโดนไอ้นี่ไง Siren Head Dex เอ้ยอยู่ด้านหลังเราปะวะเอ้ยแน่ไม่มีโอ้โหแหลกก็แหลก กล้องก็สายยังต้องมาโอ้โห ต้องมาเจออะไรอย่างงี้นี่เอ้า เอ้า จอดับ โอเค chapter สี่มีกี่ chapter วะแอบแอบดูได้ไหม ทั้งหมดมันมีกี่ chapter มันต้องมีบอกแหละ นี่ไงดูดิ เฮ้ยโอเค โอ้โห ทำไมภาพเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ไม่ได้ภาพมัน ภาพมันกากจัดเอ้า เอาผิดทางอีกทางนี้โอเค นี่ผมผมรู้ว่ามันต้องมาปรับ ไอ้โอ้โห มันสว่างยังไงเนี่ยเดี๋ยวเกม โอ้โหเกมแม่งเล่นเราแล้ว มันสว่างยังไงวะเนี่ยเราต้องมาปรับใหม่ทุกรอบบ้าปะเนี่ย เอ็งบ้าปะเนี่ย หันหลังกลับไปไม่ได้แล้วนะ เออรู้แล้วเองแต่เองบ้าปะเนี่ย อะไรวะเนี่ย คือผมว่ามันปรับเหมือนมันปรับได้แล้วแต่มันค้างอะ เซ็งเซ็งเรื่อง setting อยู่ ตัวอะไรวะเนี่ยไหนวะตัวเฮ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม มันไปไหนวะเนี่ยเออไปไหนวะ เออไม่รู้เหมือนกันครับ โอ้นี่มันเริ่มที่จะทำให้ฉันขนหัวลุกแล้วนะ เพิ่งรู้เหรอครับคุณเพิ่งขนหัวลุกเหรอครับผมขน ขนชุดลุกตั้งนานแล้วนะครับพี่ พี่พี่เพิ่งจะกลัว ผมเข้ามาแล้วมันมืดผมก็กลัวแล้วครับพี่อุ้ยนี่ไงนี่ไง นี่เหมือนจะเจอละสกูอิดวิอะไรวะ ต้องมีทางออกไปจากที่นี่สิ อุ้ยมันน่าจะรู้ว่าเราอยู่ที่นี่มันไหนวะ มันไหนครับ ไหนมัน นี่เป็นแค่ฝันร้ายอ่ะได้โปรดเป็นแค่ฝันร้าย โอ้ตอนนี้แต่ตอนนี้ผมผมเอามือตาแล้วฝันร้ายกว่าเองอีกเนี่ยโอ้โห นี่มัน ไม่ใช่ฝันหรอกเหรอ โอ้โห อะไรวะเนี่ยเขาวงกต ทำแบบได้เวียนหัวมากครับพี่ เออ โอ้ครับ เฮ้ยเสียงเรดิโอ ใช่เลยเสียงนี้มาแน่ไหน อุ้ยล้ม อะไรเนี่ย อุ้ยโอ้โห เอา เอาไททันไม่ใช่อู้ โอ้ โห โอ้โหแหลกก็แหลกยังจะต้องมาโอ้โห You manage to die and run fast วิ่งให้เร็วขึ้นนะรอบหน้าโอเค มันเริ่ม chapter สี่เลยใช่ไหม โอ้โหให้วิ่งหากุญแจใหม่ไม่เอานะ มามามาโดดโดดรีบวิ่งโอ้โหวิ่งไปหัวสั่นไปภาพก็โอ้โหสาย อือจะอ้วกไหน ไปครับไปครับไปครับ อันอันนี้คือวิ่งเลยใช่ไหมโอ้ crap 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 อันนี้อันนี้เดี๋ยวหกล้มเดี๋ยวกระโดดกระโดดกระโดดครับโอ้โหหกล้ม ตรงไหนตรงนี้ หกล้ม เดี๋ยวหกล้มเดี๋ยวหกล้ม เจ็ดล้มอืม ประทับอันนี้อันนี้ไม่มีอะไรล้มนะ ฉันฉันต้องวิ่งต่อไป กระโดดโอ้โห อันนี้อะไรอันนี้อันนี้ ป้ายมันไปทางนู้นเอาเดี๋ยว เอามาปิดทางบอกว่าเนี้ยชิบหาย ป้ายบอกให้มาทางนี้เออ หกล้มเจ็ดล้มแปดล้ม โอ้โหกระโดดแต่ทีเสียวชิบหาย นี่นี่นี่รถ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  เฮ้ยทางออกนี่ว่าอุ้ยโอ้โหมีมีดักมีดักนี่เดี๋ยวหันหลังไปอุ้ยโอ้โหมันตามมาติดติดเลยนี่รถรถเออ เออ อีสคาเออมันเป็นรถมันต้องช่วยเราได้มันมีใครใครมาจอดตรงนี้วะไม่รู้ว่าไปก่อน ไหนมันตามมาเปล่าวะ ไม่ไม่รู้แล้วไปก่อนโหรถก็โคตรช้าเลย มันจะมีรอดได้ไงวะเนี่ย แต่ไม่มีเสียงเลยเลยครับพอพอปิดก็ไม่มีเสียง <laughs> ไม่ใช่ปิดคือเปิดเบาก็เอาซะไม่มีเสียงเลย ฉันต้องไปเร็วกว่านี้ go faster ไหนไปไหน เฮ้ยยังยังรอดอยู่ผมดูอยู่ไม่ไม่มีอะไรครับพี่ เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ Gotta go fast Gotta go fast Gotta go faster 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 ไหนโอ้ยแดงอะไรแดงๆด้านหลังเอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้โหเกือบเกือบ อุ้ยโอ้โหรถผมรถ จมน้ำคือ โอ้โห อุ้ยอุ้ยโอ้โหนี่อะไรประภาคาร ประภาคารน่าจะปลอดภัยเราต้องเข้าไปในประภาคารนะคุณผู้ชม อุ้ยโหดูดูมันดูมัน เฮ้ยมันโกรธมันโกรธเอ้ย เดี๋ยวขอเพิ่มเพิ่มเสียงก่อน <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ยินเลยเลยเดี๋ยว เอาตอนไม่มีเองก็ไม่ไม่มีเลยอะ อันแน่ไปเลยไปเลย อืมตอนไม่มีก็ไม่มีอุ๊ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยตัวพ่อเหรอตัวตัวนี่ตัวลูกมีตัวพ่อด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย เข้าไปเป็นพาคารก่อนเอา ติดตามตอนต่อไป บางทีเอ้าจบแล้ว นะครับสำหรับเกม Siren Head The Siren Forest หรือป่าของ Siren นะครับผมก็ จบไปแล้วนะครับผม เอ้ยผมลืมอธิบายว่ามันเป็นตัวอะไร เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไป ตัดเพิ่มนะ นะครับก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้เป็นเกมฟรีใน Steam นะครับผมก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับคุณผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคน กดคอมเมนต์กระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมผม skip ได้ไหมเนี่ย โอเค นะครับในวันนี้ไปกันนะบ๊ายบาย